ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดเนาะครับเนาะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งกับสามวิ่งสาม ปรากฏว่าเลขออกเจ็ดห้าเนาะครับหลุดครับหลุด อ่ะวันนี้มาตามกันต่อครับคือคือสิบรุดครับวันนี้ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดนี้เนาะครับเนาะเด่นสูตรที่หนึ่งเด่นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ สูตรที่สองเด่นสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งครับ งวดนี้เลขส้นกันสี่ตัวเนาะครับเนาะ เลขที่ส้นกันเนาะครับมีสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับสี่ห้าศูนย์หนึ่ง ส้นกันสี่ตัวครับ ครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์กับสี่ครับวิ่งสี่ตัวเดียวครับ เด่นศูนย์กับสี่ วิ่งสี่ตัวเดียวครับ ครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยนำเด้อครับ เพื่อเป็น กำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับเลขก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเด้อครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะครับเนาะ ถ้ามีดวงก็ถูกเนาะครับบ่มีดวงก็บ่ถูกเนาะครับเนาะ ปากกากะปากกาบิจิกกะ เบิดครับ มันได้ไปตลาดอยู่ บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะ บ่ชัดปานใด ครับสำหรับเลขจับคู่ก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าห้าครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก เจ็ดสี่ เก้าสี่เก้าห้าครับหกคู่ครับ เลขก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่าปากกาเมจิกมันเบิดพอดีครับ สำหรับเลขชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงเนาะครับเนาะเน้นให้สามคู่ครับ อ่าเน้นศูนย์สี่เจ็ดสี่ เก้าสี่ครับ ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าสี่ อ่าเป็นเลขเด่นบนเนาะครับเนาะ กันล่างไว้น้ำเนาะครับ แต่สูตรเป็นสูตรเลขบนเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สื่อกันล่างไว้น้ำหางเทือมันก็ออกล่างเนาะครับ สูตรนี้ก็เดินยาวมาหลายงวดนะครับเพิ่งจะมาหลุดงวดที่แล้วนี่นะครับ สำหรับเลขวิ่งของเขามาหลายงวดครับ สี่ห้าหกเจ็ดงวดครับ ที่ว่าเลขวิ่งเขามาเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะครับงวดนี้ก็คือสิบ่หลุดครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากความเป็นพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ